อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ ติดตามกันด้วยนะครับผม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไปหาเลาะนะครับผม ช่องนี้เป็นช่องเกี่ยวกับการท่องเที่ยวนะครับ ธรรมชาติแล้วก็วัดนะครับเป็นหลักๆ โดยเริ่มต้นจากการที่ผมกับลูกสาวนะครับ ใช้เวลาวันหยุด ร่วมกันทำกิจกรรม ขับมอเตอร์ไซค์ออกเที่ยวมั่ง ขับรถยนต์ออกเที่ยวมั่ง หาชมวิวธรรมชาติสวยๆ แล้วก็หาดูวัดที่สวยๆนะครับ อพอไปบ่อยเข้า ก็มีเพื่อนฝูงก็ ถามมาว่า เอ๊ะ เห็นเที่ยวพาลูกไปทำบุญบ่อย ไปเที่ยวบ่อย ทำไมไม่ทำช่อง YouTube ขึ้นมา เพื่อให้คนอื่นได้ดูเส้นทางการเดินทาง แล้วก็ได้เห็นวิว ทิวทัศน์ที่เราไปเที่ยวด้วย ผมก็เลยคุยกับลูกสาวว่า อ่ะ เราจะลองทำกันดูนะครับ ซึ่งเริ่มโดยที่แบบ ไม่เป็นเลย ใช้โปรแกรมตัดต่ออะไรก็ไม่เป็น ก็อาศัย ดู YouTube ดูอะไรเป็นครูนะครับ ทำกันไปเท่าที่เราทำได้ เน้นเรียวๆมากกว่า เน้นความเป็นธรรมชาติ แล้วก็เน้นความ ความสดๆที่เราเห็นกันมากกว่า ตอนนี้เราเดินทางออกจาก บึงพระลานชัยนะครับ ด้านซ้ายขวามือผมนี่เป็นบึงพระลานชัย เราตั้งเป้าหมายมุ่งหน้าไปที่วัดวัดหนึ่งนะครับ ที่อำเภอสหัสขันธ์ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ซึ่งห่างจากตรงนี้ไปประมาณสักชั่วโมงกว่าๆที่นั่นมีวัดสวยวัดหนึ่งนะครับ ชื่อวัดพุทธาวาสหรือวัดภูสิงห์ ตั้งอยู่บนภูเขาสูงนะครับ เดี๋ยวเราก็จะขับมอเตอร์ไซค์คันนี้ไปวันนี้นะครับ กับลูกสาวสองคนโดยมะปรางเป็นคนถือกล้องให้ผมนะครับ ส่วนผมขับมอเตอร์ไซค์ ไปเรื่อยๆครับ ไม่รีบ เบาๆ เบาแล้วก็ไป
นี่ถึงแล้ว อันนี้อยู่ไหนนะ อ๋อ นี่ไง พ่อ ขึ้นไปเราไม่อันนี้
นี่นะครับถึงแล้วนะครับหน้าวัดตรงนี้มีบันไดขึ้นนะครับ จากด้านล่างถึงด้านบนวัดเลยมีบันได เอ่อ
ปิดกล้องก่อนนะ
มากถึงสี่ร้อยสิบเจ็ดขั้นนะครับ ผมเลี้ยวเข้ามาตรงนี้ก็จะเป็นลานจอดรถด้านหน้าวัดนะครับ สำหรับคนที่จะเดินขึ้นก็สามารถจอดรถตรงนี้ได้ แล้วก็ตรงนี้มีรถสองแถวนะครับ สามารถขึ้นรถสองแถวขึ้นไปข้างบนวัดก็ได้ถ้าไม่อยากเดินขึ้นบันไดนะครับหรือว่าถ้ามีรถส่วนตัวก็จะขับเลยวัดมาสักประมาณ สามถึงสี่ร้อยเมตรนะครับก็จะเจอป้ายอีกป้ายหนึ่งตรงนี้นะครับทางด้านขวามือมีป้ายวัดแล้วก็มีทางแยกให้เลี้ยวขึ้นไป อันนี้เป็นทางขึ้นวัด โดยที่เรามีรถส่วนตัวเราสามารถขับขึ้นไปจอดข้างบนได้เลยนะครับ ตรงนี้ อ่านี่ฮะเลี้ยวเข้ามาแล้วก็ขับ เข้าไปได้เลย ทางก็จะเป็นทาง ลาดยางเรียบร้อยนะครับ เอ่อเส้นทางไม่ขรุขระอะไรมากมายนะฮะแต่ว่า ทางค่อนข้างที่จะเล็กนิดนึงคือเลนถนนมันไม่ค่อยกว้างสักเท่าไหร่เนี่ยฮะเริ่มเข้าสู่ความลาดชันแล้วนะครับตรงนี้ใช้ความระมัดระวังนิดนึงใช้เกียร์ต่ำนะครับใช้เกียร์ต่ำแต่รถทุกชนิดขึ้นได้หมดนะฮะ รถเก๋งรถอะไรขึ้นได้หมดกระบะเก๋งรถมอเตอร์ไซค์เล็กอะไรพวกนี้สามารถขึ้นได้หมดนะครับตรงช่วงนี้ ใช้ความระมัดระวังในตอนที่อาจจะเจอจังหวะรถข้างบนก็สวนทางลงมานะครับ อ่าตอนนี้เราก็ขึ้นมาถึงด้านบนแล้วนะครับ ด้านบนวัดนะครับ เดี๋ยวไปทางด้านซ้ายมือนะครับก็จะมีลานจอดรถกว้างเลยครับลานจอดรถตรงนี้ จอดรถได้มากเลยนะฮะ ค่อนข้างกว้างเลยตรงลานจอดรถมีร้านขายของมีอะไรหลายอย่างนะครับ เราอยู่บนวัดภูสิงห์นะครับ ที่อำเภอ สหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์ นะ มีบันไดขึ้นด้านหน้าสวยงามนะครับ สูง แต่ว่า
เราน่าจะขึ้นไม่ไหวแล้วนะ
วันนี้ผมเจ็บขานะครับ ก็เลยอาศัยว่าขับมอเตอร์ไซค์ขึ้นดีกว่า
ทางคดเคี้ยวไหมขึ้นมา
ทางคดเคี้ยว
นิดๆ
ในทางขึ้นเป็นภาพเปิดให้ดู ตรงนี้เป็นจุดชมวิวนะครับ เอ่อ น่าจะตะวันตกดินทางนี้ทางด้านล่างน่าจะเป็น เขื่อนลำปาวหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ แต่เห็นเป็นน้ำเยอะมากเลยนะครับนะ จุดชมวิวแล้วด้านล่างตรงนู้น สวยงามนะครับ สวยงามมาก อันนี้ เป็นพระพุทธโลกนาถสิงหบรรพตนะครับ อยู่บนวัดภูสิงห์ เดี๋ยวเราเดินดูไปเรื่อยๆ อันนี้เป็นร้านขายของบน วัดนะครับ ถ้าใครนั่งรถนั่นก็ขึ้นรถโดยสารอย่างนี้ขึ้นมาก็ได้นะครับ ถ้าขี้เกียจเดินขึ้น รู้สึกจะมีค่าบริเอ่อราคาคนขึ้น ลงครั้งละยี่สิบบาท
ยี่สิบเลยเหรอ
ยี่สิบบาทใช่ครับ
แพงไปไหมอ่ะ
ไม่แพงหรอกครับ ค่าน้ำมัน มันแพงอยู่แล้วด้วย
นี่เหรอ รู้ได้ไงอ่ะ
ใช่ นี่คือกราบพระพรหมภูมิ นิปาโล อันนี้ยินดีต้อนรับนะครับ เข้าวัดภูสิงห์
ไป กูอยากเล่นอ่ะเล่นได้ไหมเนี่ย กูอยากเล่นอ่ะ สวยมาก อันนี้คือหมอกควันเหรอ อยากเล่นอ่ะ ก็สวยนะ อันนี้คืออะไร
อันนี้เขากำลังสร้าง
เขามีถังสีด้วย อันนี้คือพระนอน
ผมพูดเล่นนะเดี๋ยวบาป
อันนี้หนูมากับพ่อสองคนนะคะ ถ้ามากับแม่เนี่ยแม่คงไม่มาหรอกเนาะ แค่เดินขึ้นบันไดแม่เห็นบันไดแม่ก็อันนี้แล้ว นี่ดูทางนู้นสวยๆจังเลย
เอาไว้ตรงนี้ก่อน องค์พระ ไปเดี๋ยวไปไหว้พระด้วย พระพุทธปฏิมากรหรือพระพรหมภูมิปาโล นี่นะครับ องค์ใหญ่มาก อ่า เดี๋ยวถอดรองเท้า พระดูก่อนนะครับ โอ้โหนี่เป็น ศาลาใหญ่ องค์พระอยู่ข้างในเนี่ยเลย
หนูเข้าไปได้ไหม โอ้
โอ้เป็นรอยพระพุทธบาทนะครับ รอยพระพุทธบาทได้เข้าไปได้นะครับ มีรอยได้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  มีรอยพระพุทธบาทนะครับ โดยปกติ เราเจอรอยพระพุทธบาทเนี่ยเราจะใส่เหรียญ เราจะ โอ้โห ต้องเปิดขา สวยนะครับตรงนี้ค่อนข้างสวยดีมากเลย วันนี้อากาศครึ้มไม่ร้อนแดดนะครับ
เคได้แล้ว
อันนี้คือเส้นทางที่เราขึ้นมาตอนนี้เรากำลังกลับลงไปแล้วนะครับ ผมกับมะปางน่าจะ ปิดทริปกับภาพการเดินทาง ลงเขาภาพนี้นะครับ เพราะว่าตอนที่เราอยู่นะเหมือนฝั่งด้านเราดูมันมีครึ้มๆเหมือนฝนจะตกสักนิดหนึ่งขับมอเตอร์ไซค์มาก็กลัวว่าเดี๋ยวเราจะเดินทางกลับกว่าจะถึงบ้านอาจจะเปียกฝนกลัวลูกไม่สบายเลยตัดสินใจว่า วันนี้วันเดย์ทริปเรา มาเที่ยวเท่านี้แล้วก็จะกลับแล้วก็เดี๋ยวอย่าลืมติดตามชมนะครับกับช่อง อย่าลืมนะครับ ฝากช่องไปหาเลาะด้วยนะครับ ซึ่งผมกับลูกสาว ใช้เวลาว่างวันหยุดออกเดินทางเที่ยวที่ไหนก็จะพยายามเก็บภาพ สวยๆวิวสวยๆนะครับมาฝากเพื่อนๆอีกครั้งนะครับ ครั้งนี้ขอจากไปก่อนครับ เจอกันในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ